ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยซื้อของบนเพจ Facebook นะครับคุณจะสังเกตเห็นเลยครับว่าบางเพจนะครับเมื่อคุณกดทักเข้าไปแล้วเนี่ยจะมี template ข้อความสวยงามส่งมาหาคุณมีรูปมีข้อความพร้อมมีรายละเอียดประกอบให้คุณตัดสินใจได้ง่ายนะครับผมในขณะที่บางเพจนะครับพอคุณทักไปแล้วครับกลับเป็นขึ้นว่าเรียนรู้เพิ่มเติมหรือเริ่มต้นใช้งานแบบนี้นะครับผมถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าเขาทำ template ข้อความให้สวยๆแบบนั้นได้ยังไงคุณต้องดูคลิปคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับ อย่างที่โค้ชเกริ่นไป ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคย F ของบนเพจ Facebook นะครับ คุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าบางเพจนะครับ เวลาคุณทักส่งข้อความไปหาเขาแล้วนั้นเนี่ย มันจะมีข้อความตอบกลับแบบเป็น template สวยงามเลยครับ มีรูปบ้าง มีวิดีโอบ้างใน product ที่เขาขายอยู่นะครับ พร้อมทั้งคำบรรยายประกอบมีราคาให้เสร็จสรรพเลยครับ และอำนวยความสะดวกให้ผู้ซื้อนะครับ สามารถตอบกลับได้เลยโดยไม่ต้องพิมพ์ยาว เขาเรียกว่า Quick Reply หรือคำตอบสำเร็จรูปครับว่าจิ้มอันนี้ปุ๊บคุณสามารถสั่งซื้อได้เลยสั่ง หนึ่ง อัน สั่ง สอง อัน สั่ง สาม อัน มีโปรโมชั่นบอกให้เสร็จสรรพแบบนี้แหละครับผม มันก็จะทำให้คนนั้นมีแนวโน้มเนี่ยที่จะสามารถซื้อของกับเพจคุณได้ง่ายขึ้น เพราะทุกอย่างมันเอื้ออำนวยให้มันง่ายต่อการซื้อของมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่สวยงามนะครับแคปชั่นนะครับที่บ่งบอกถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงแม้กระทั่งการพิมพ์ที่คนซื้อไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองครับแค่กดปุ่ม Quick Reply ก็ตอบข้อความเพื่อสั่งซื้อแบบนั้นได้เลยครับผมในขณะที่อีกบางเพจครับขายของออนไลน์เหมือนกันเลยครับยิง ad โฆษณาเหมือนกันเลยครับแต่พอคุณทักไปแล้วดันตอบกลับมาเป็นฉันต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม เริ่มต้นการใช้งานเป็นแคปชั่น default ที่ Facebook เขาเซตมาให้ครับคุณจะเห็นเลยครับว่าเพจสองเพจที่คุณจะ F ของนั้นเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นมืออาชีพแตกต่างกัน และแน่นอนครับว่าเพจที่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่า อย่างกรณีเพจตัวอย่างอันแรกเนี่ยย่อมขายดีกว่าครับดังนั้นนะครับถ้าคุณนะครับเป็นคนหนึ่งที่อยากจะยิง ad โฆษณา Facebook แล้วอยากได้ template ข้อความสวยๆมีปุ่ม Quick Reply บริการให้กับลูกค้าของเรานั้นเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงโค้ชมีสอนเอาไว้ในคอร์สคอร์สนี้เลยครับชื่อคอร์สว่ายิง ad ร้อยบ้านง่ายนิดเดียว ในคอร์สคอร์สนี้ครับจะมีเนื้อหาตั้งแต่สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับตั้งแต่สอนให้คุณหาของมาขายออนไลน์เลยครับว่าของอันไหนขายดีของอันไหนขายไม่ดี และสอนเทคนิคการยิง ad ว่าคุณจะต้องทำยังไงยิง ad ถึงจะได้ร้อยบ้าน เริ่มต้นจากศูนย์ก็สามารถเรียนได้นะครับเพราะโค้ชสอนค่อนข้างละเอียดทีเดียวสำหรับคนที่มีพื้นฐานในการยิง ad มาบ้างอยู่แล้วนะครับคุณสามารถเอาความรู้ที่โค้ชสอนในคอร์สนี้ครับเอาไปต่อยอดให้คุณได้ถึงร้อยบ้าน สองร้อย บ้านหรือ ห้าร้อย บ้านต่อวันคุณก็สามารถทำได้ และแน่นอนครับว่าโค้ชยังสอนถึง template การสร้าง template ข้อความแบบสวยงามดูมืออาชีพ เพื่อให้ลูกค้าประทับใจในเพจคุณ เพื่อให้ลูกค้าดูแล้วรู้สึกว่าเพจเนี้ยใส่ใจลูกค้าครับถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนคอร์สคอร์สนี้ หรืออยากจะทำ template ข้อความในการยิง ad โฆษณาเป็นนะครับทักเข้ามาหาแอดมินเลยครับแล้วบอกว่าอยากเรียนคอร์สยิง ad ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวครับแอดมินจะส่งรายละเอียดให้คุณทั้งหมดนะครับผมอันนี้แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่า template ข้อความนั้นเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายให้คุณได้มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าคุณทำมันดีๆ แล้วจัดมันอย่างสวยงามนะครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเอาไว้เลยนะครับเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ทาง YouTube ก็มีเหมือนกันนะครับ ชื่อช่องเดียวกันเลยครับโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดตามนี้เลยนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้แหละครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์